ท่านโฉมหน้าหล่อนะคะ ปี 2021 ผ่อน 6,900 ตลอดสัญญาถูกมากอ่ะฟรีดาวน์นะคะ โปรนี้ราคาอยู่ที่ 410,000 เริ่มต้นนะคะ 12 งวดแรกผ่อน 3,999 หลังจากนั้นตลอดสัญญาอยู่ที่ 6,900 จัดไปเลยนะคะ สีขาวกระจังหน้า สวยๆนะคะ ตาไฟใสๆมีไฟโปรเจคเตอร์นะ กระจกปรับข้างก็เป็นโครเมียมด้ามจับเป็นโครเมียมนะคะ ถึงจะเป็นแบรนด์รองนะคะ แต่ว่าใช้แล้วดูหรูดูใหม่แน่นอน ไมล์30,000 โล ฟังก์ชันวิทยุเกียร์ 5 สปีดนะคะ คันนี้ขับนิ่มขับสบาย น็อตเนิร์ดไม่มีการแกะมาเลยนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสองระบบนะ ตัวรถเดิมบอดี้เดิมตาไฟใสๆนะคะ ไลเนอร์ตรงรุ่นนะคะ ลูกค้ารถผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ระวังรถนะคะอ่ะ น็อตเดิมๆนะคะ เราเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแค่ลูกค้ามาจับมาจองทำสัญญากันนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะทักมาโทรมาได้เลยเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดไว้ให้แล้วต่างจังหวัดทำสัญญาถึงที่ส่งให้ฟรีถึงบ้านค่ะ